อ้าวทำไมเป็นแบบนี้ เรียบร้อยครับ เสียยาว ล็อกกี้สีน้ำเงิน เอา ติดลมครับที่เทครับ โว้หัวดำปี โอ้โห นี่มีเท่าไหร่นี่ใส่หมดแม็กเลยนะเนี่ย เหยียบจมคันเร่งเลยแล้วฝนก็มาด้วยครับ ที่เทของพวกเรา ทีมงานน้องฟิล์มนะเปิดประเดิม2คันนี่ที่เทครับ เที่ยวแรกก็เรียบร้อยเลยครับ คันนี้รอด ล็อกเหลืองรอดครับนู่นกองดินล็อกเหลืองมาก่อนเทก่อน มาหลังเรียบร้อยครับทางลงเลยครับโอ้โห โหดมากโหดมาก มากับสายฝนเลย เสียยาวจัดไปหนึ่งหลุม รถไถก็ยังไม่มีด้วย
เฮียแตกเลย
เฮ็ดยังไงวะเนี่ย
ประเทศคุณแข็งอยู่
ลงทางไหนวะเนี่ย
ลงทางคุณแล้ว ว่าจะลงประเทศนึงอะไร
มันฝนมาแล้วสิลงบ่
แต่ว่าแล้ว
ฮะ
ลงมาตายแล้ว
จะไปเอาอีกวะเนี่ย
หาทางมันหนีมาอยู่
<laughs> ไปสิถ่ายอยู่ดี <laughs> อากาศหนาวๆเอหนาวๆนี่เหงื่อท่วมเลยนี่ยังไงเนี่ย เสียยาว มากับสายฝนแล้วครับ นี่ครับร่องรอยครับ ร่องรอยลื่น นี่โอ้โห ก็ฝนมันตกนะเพิ่งจะหยุด ฝนหยุดได้วันเดียวนะครับ ดินเนี่ยมันเป็นดินเหนียวอยู่แล้วมันโดนฝนแล้วมันลื่นอยู่ดีนะว่าขึ้นได้แต่ยังขึ้นไม่ได้แล้วฝนมานะครับ โอกาสเรียบร้อยเนี่ย เยอะเลย ลงไป2เที่ยวนะครับเที่ยวแรกลง แต่ไปได้เที่ยว2ตามร่องไม่รอดครับ แต่ตอนนี้ รู้สึกฟ้าจะร้องน่ากลัวเหลือเกินครับขอตัวลาไปก่อนครับสั้นๆแหละครับสวัสดีครับ